แบบเมื่อเมื่อก่อนโควิด แล้วทีนี้ช้างเราเนี่ยด้วยความที่ว่า สี่ถึงห้าปีเนี่ยก็เลยมีช้างชรามากค่ะท่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เรามีอยู่นี่นี่เราก็เลยเมื่อไม่นานนี้ก็เลยเปิดเปิดบ้านพักช้างสูงวัย ตรงนั้นนะคะก็คือมีแต่ว่า ชราชราแล้วก็อ่าก็จะล้มจากไป อ้าวสวยไหม อันนี้เป็น ขนมค่ะ อาหารเสริมค่ะ
ไม่
นะเอาอย่างนี้ได้ลูกไหม ที่เราไปเอาหมวกที่ไหนมาใส่ เปิดเปิด เลี้ยงช้างหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งแรงงานอะนะคะทีนี้แรงงานในเนี้ยเราก็ลดลง จากเดิมเนี่ย สามร้อยกว่าคน ถ้า ดูแลเรื่องทำตะกร้าอาหารเจ็ดสองชั่วโมง จะเปลี่ยนกันลงมากิน ก็สามร้อยคน สามสี่ร้อยคนค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนงานเก่าเราเที่ยวป้อนอาหาร อันนี้คุณยาย ท่านดูตรงนี้จะเป็นปุ๋ยเห็นไหมคะอายุ ช้างที่เป็นมิตรมาก แล้วเป็นแม่บุญธรรมของขุนศึก มีแล้วป่วยเหรอ ใจนะคะ ได้ใบอนุญาตแล้วก็ใส่ที่ห้องเราเริ่มจากสูตรหนึ่งสองเนี่ยแล้วเราสมมติเราจะทำให้ลำไยเราต้องรู้ว่าลำไยต้องการตัวไหนที่แก้ค่ะ อ่าอะไรนะคือเราทำตัวนี้นะคะผสมคือต้นทุนเราค่อนข้างสูง บางที่เนี่ยเขาจะใช้เฉพาะมูลช้างเลยเนี่ยมันจะไม่ ไม่มีเนื้อกระดาษ เพราะมันไม่มีความยืดจะได้เนื้อกระดาษที่เหมือนกระดาษจริงๆนะคะแล้วสีธรรมชาติแล้วก็นักพัฒนาเขาก็มีไอเดียว่าเขาไปตัดเป็นโพสต์ก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะใส่ปุ๋ยลงไปในนี้ด้วยเป็นกระดาษที่มีทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็มีทั้งปุ๋ย
โอเคหมดแล้ว
มันจะไวขึ้นค่ะมันมันต้องต้มเป็นกรรมวิธีค่ะเพราะว่าเราจะเพิ่มเครื่อง ให้มัน ใช่ไหมคะ
ได้ปุ๋ยแล้วไอ้งามเลย
ใช่ค่ะใช่
ได้ปุ๋ยได้งาม
ค่ะ
โอ้เนาะปุ๋ย
ฉันขโมยของเขามาค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้เราซื้อมาค่ะ
ให้
สวยหรือพี่สวยหรือสวยทั้งหมด
โอ้เวลามีเป็นพุ่มออกมาเลยนะ
ต้องต้องไม่ต้องตัดต่ำเกินค่ะ ตัดขึ้นมาให้เหลือ
สวย
โครงการนี้นะครับเรามีเป้าหมายเนี่ย ที่จะให้นะครับ ลูกจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการนะครับ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนะครับ เพื่อว่าตรงนี้นะครับ มาขอบคุณนายจ้างนะครับที่ให้ความสำคัญนะครับกับลูกจ้างเพราะว่าในภาวะตรงนี้เศรษฐกิจที่ ตกต่ำนะครับทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยก็ต้อง ยากลำบากนะครับการที่มีโครงการนี้ก็จะทำให้ลูกจ้างนะครับได้ลดค่าใช้จ่ายครับ ครับเราเริ่มต้นมาปีที่แล้วนะครับได้ดำเนินการมาทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยเก้าสิบเก้าแห่งนะครับ ซึ่งปีนี้เราได้นะครับนำโครงการนี้นะครับขยายผล ดำเนินการทั่วประเทศแล้วนะครับมีเป้าหมายอยู่สามร้อยแห่งทั่วประเทศครับอย่างน้อยนะครับถ้าทำได้มากกว่าก็จะดี นะครับ เพราะว่า ทำแล้วนะครับ ก็จะเห็นผลนะครับว่าหลายแห่งที่ทำขึ้นมาเนี่ย ลูกจ้างเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับการที่ใช้เวลาเวลาว่างเนี่ยไปทำอย่างอื่นใช่ไหมครับ ได้มานะครับทำกิจกรรมซึ่ง บางแห่งเนี่ยนะครับ นอกจากเอามาบริโภคเองแล้วก็สามารถที่จะนำแจกจ่ายให้กับชุมชนนะครับหรือ ต่อยอดจนเอาไปขายนะครับเพื่อมีรายได้มากขึ้นนะครับสามารถที่จะทำให้การดำรงอยู่ในตอนนี้เนี่ยดีขึ้นครับผม พอ เราพบว่านะครับ มี บริษัทหรือว่าหน่วยงานไหนนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้ทางสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดนะครับก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนเมล็ดพันธุ์นะครับผักที่จะให้กับ คนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ คือ เริ่มต้นด้วยอย่างนี้โครงการเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นได้นะครับ เจ้าของกิจการนะครับจะต้องเห็นความสำคัญของโครงการนี้นะครับ คือองค์ประกอบเริ่มต้นเลยคือเจ้าของต้องเห็นความสำคัญนี้ที่สนับสนุนพื้นที่นะครับแล้วก็เงินทุนที่จะให้ลูกจ้างมาร่วมกิจกรรมนี้อย่างที่สองนะครับคือคนมาร่วมกิจกรรมที่ก็คือลูกจ้าง ที่จะต้องเห็นความสำคัญแล้วก็นะครับเห็นประโยชน์ของในการร่วมกิจกรรมคือเรียนอย่างนี้ฮะถ้านายจ้างจริงนะครับลูกจ้างไม่จริงก็ไม่เกิดนะครับ นายจ้างจริงไม่จริงนะครับ ลูกจ้างอยากจะทำก็ไม่เกิดเหมือนกัน ต้องจริงทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับ ซึ่งมาที่นี่นะครับ ต้องขอบคุณนะครับบริษัท ปางช้างแม่สานะครับ คุณนะครับอัญชลีกรุณาพิจิตรนะครับ ที่เห็นความสำคัญของโครงการนี้นะครับ มาเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ว่าตรงนี้เราสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างดี ทีนี้ก็มีต้นทุนอย่างหนึ่งที่ที่อื่นไม่มีนะครับ ก็คือเรื่องปุ๋ยนะครับ มาเห็นแล้วดีนะครับว่าบางแห่งเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะมีปุ๋ยอย่างนี้นะครับ นี่สามารถใช้ นะครับวัตถุดิบนะครับ จากกิจกรรมของตัวเองอยู่แล้ว ก็คือมูลช้างเนี่ยมาทำปุ๋ย ที่จะมาใส่ผักนะครับ แล้วก็เป็นนะครับปุ๋ยนะครับธรรมชาติด้วยนะครับ ก็จะทำให้การที่เราได้ผลิตผลเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สามารถตอบโจทย์ได้ว่าเราใช้นะครับวัตถุดิบจากธรรมชาตินะ อะไรครับท่านครับ แล้วก็ในปีนี้นะครับ เราก็นะครับ เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ ทางกระทรวงแรงงานเนี่ย หน่วยงานหลักที่ทำก็คือสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน แต่นะครับ พอเป็นโครงการที่ดีนะครับ เราก็ให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานทั้ง ห้า หน่วยนะครับสำนักปลัดกระทรวงนะครับ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานกรมการจัดหางาน นะครับกรมพัฒนาฝีมืองานและประกันสังคมเนี่ย ให้ร่วมกันสนับสนุนโครงการนี้นะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับที่มีพื้นที่นะครับ แล้วก็นะครับเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
มาจากทาง แรงงานและสวัสดิการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ หลังจากที่เราได้เมล็ดพันธุ์พืชมาแล้วเนี่ยเราก็มาให้ พนักงานของเราเนี่ย ได้ทำการเพาะเมล็ดก่อนแล้วถึงจะปลูกลงแปลงนะคะพอ เราได้ผักเสร็จเรียบร้อย ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัวเป็นผักสลัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เอาไปเข้าครัวของปางช้างแม่สาซึ่งเรามีครัวสวัสดิการซึ่งเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพนักงานเราก็ต้องใช้ผักในแต่ละวันเนี่ยเราต้องซื้อผักประมาณหกร้อยบาทนะคะตรงนี้เราก็ลดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องนำเงินเนี่ยไปซื้อผักวันละหกร้อยบาทเพราะว่าเรามาปลูกผักเพื่อที่จะเลี้ยงพนักงานให้พนักงานได้กินทั้ง โปรตีนนะคะแล้วก็ได้กินผักด้วยนะคะก็มีก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ ลูกชิ้นใส่ผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราก็ดำเนินการที่จะช่วยกันลดค่าใช้จ่ายมาตลอดซึ่งตอนนี้เรามีหน่วยงานที่เป็นแรงงานเข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็ยิ่งทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นเพราะว่ามีเมล็ดพันธุ์หลากหลายที่ได้รับการสนับสนุนมานะคะก็ทำให้เราก็ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผัก พอหมดรุ่นนี้เราก็ปลูกเตรียมปลูกใหม่แบบนี้ค่ะ เรามีพื้นที่ หลายไร่นะคะหลายไร่ซึ่งเราจะต้อง อ่าปลูกทั้งผักที่คนกินแล้วก็ปลูกหญ้าซึ่งเป็นหญ้าอาหาร
อืม
เป็นพืชอาหารช้างด้วยนะคะตรงนี้เราเราเราจัดแบ่งพื้นที่แต่ว่าพื้นที่เราสองสองร้อยกว่าไร่เนี่ยค่ะหาสองร้อยกว่าไร่นี่เราสามารถที่จะอ่าใช้ทำเกษตรได้นะคะแต่ตอนนี้เราอาจจะติดปัญหาเรื่องแรงงานเพราะว่าแรงงานเราอาจจะน้อย
ประมาณได้ไหมครับ สองร้อยกว่าไร่อ่ะ อืมครับ
เนื่องจากว่าเอ่อเราลดค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็จะต้องขอให้พนักงาน อ่าที่เลี้ยงช้างเนี่ย มา ดูแลแปลงผักบ้างนะคะหรือว่าพนักงานที่ให้บริการอยู่ในปางช้างก็บางทีก็ต้องมาช่วยกันดูแล อ่าปลูกพืชเหล่านี้นะคะเพราะว่าเรากินด้วยกันอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะ ตัวเลขสูงมากนะคะก็เลยทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงไปอีกซึ่งเราก็ต้องอ่าเรียกว่า อ่ามาจัดการ ในเรื่องของลดค่าใช้จ่ายในการ อ่า ที่จะมาปลูกผักแล้วก็ถ้ามีปริมาณมากพอก็ให้พนักงานนำกลับไปกินที่บ้านได้ด้วยค่ะ
เราคาด
เอายอดผักบุ้งค่ะ
เอายอดนะเพื่อที่จะให้มันออก
เอายอดค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย
ดอกไง
เอายอดผักบุ้ง ปลอดสารพิษ
มันน่าจะ ตอนนั้นน่ะสิบวัน แต่ตอนนี้ไม่น่า